หลักเกณฑ์อำนาจหน้าที่ ใช้พยายามใช้คำของอาจารย์ให้มากอ่ะพี่คิดว่ามันน่าจะได้คะแนน คือเหมือนอาจารย์ท่านไหนสอนก็ใช้คำพูดของอาจารย์ท่านนั้นนะคะ ต่อไป เวลาการใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยศาลตัดสินคดีจำได้ไหมคะโครงสร้างใหญ่ รัฐสภาคือออกกฎหมายครม.คือบริหารราชการแผ่นดินนะคะ เทศบาลตำบลก็สามารถทำได้ 4 อย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะ ก็คือ 1. ออกกฎ กฎนี่คือกฎกระทรวงจำได้ไหมคะกฎกระทรวง พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงข้อบัญญัติ กฎพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ระเบียบข้อบังคับ แต่เทศบาลตำบลเกี่ยวข้องก็คือข้อบัญญัติท้องถิ่น อบจ.เมืองพัทยากทม.อบต.ใช้ข้อบัญญัติท้องถิ่นหมด เทศบาลใช้คำพูดเดียวคือเทศบัญญัติเทศบาลจุดๆๆเทศบัญญัติเทศบาลจุดๆๆคือกฎนะคะข้อแรก ทีนี้ขอว่าพี่ยังไม่จำเรื่องการตราเทศบัญญัติอย่างอื่นเลยเพราะมันเยอะมากอย่างเทศบาลพี่ตราเทศบัญญัติเรื่องตลาดเรื่องอะไรเยอะแยะมากเลยค่ะจะจำอยู่อย่างเดียวก็คือตราเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีคือการวางแผนในรูปงบประมาณคือรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนี่ยกตัวอย่างว่ามันเป็นกฎของเทศบาลนะคะ
มีเรื่องแค่เสียบไมค์นะครับ
ต่อไปนะคะ
จะดับแล้ว
เมื่อการตราเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย นายกเสนอต่อสภา นายกเทศมนตรีเสนอต่อสภา
อาจารย์ครับเดี๋ยวสักพักจะดับเราก็อาจจะครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ
ประมาณกี่นาที ประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าไฟ
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
จะดับแล้ว บอกก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทีนี้ยกตัวอย่างถ้าจะแตะก็ดูในกรอบที่พี่ยกไปนะคะนายกเทศมนตรีก็ออกวางระเบียบที่ไม่ขัดกับกฎหมายได้เช่น ระเบียบชมรมผู้สูงอายุของพี่มีระเบียบชมรมการ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลจุดๆๆพ.ศ. 2559พี่เพิ่งออกระเบียบนะคะไประเบียบข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2558เพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วของพี่นะพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540กฎหมายใหญ่เทศบาลสามารถออกระเบียบโดยนายกเนี่ยออกวางระเบียบที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายใหญ่ได้ก็คือเป็นอำนาจของนายกออกได้ก็เป็นระเบียบเทศบาลเมืองตำบลจุดๆๆว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2558อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือกฎหมายใหญ่คือ 40 แล้วก็ออกระเบียบของนายกมาออกได้นะคะ ข้อ 2 ออกคำสั่ง ทางปกครองนะคะ ที่ชัดเจนที่สุดคือคำสั่งทางปกครองก็คือคำสั่งอะไรคะคำสั่งที่ใช้อำนาจ ตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ อันนี้คร่าวๆนะคะ ที่ก่อใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนก่อโอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสิทธิและสถานภาพของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการชั่วคราวหรือถาวร อันนี้คือคำสั่งทางปกครองนะคะ อันนี้ไปขยายความเองได้นะคะ เช่นอะไรคะ อาจารย์ยกตัวอย่างเลยว่าคำสั่งทางปกครองของท้องถิ่นคือ การที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นคือนายกเทศมนตรี ใช้อำนาจตามกฎหมายของพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศ 2522 นี่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารหรือไม่ออกให้เขา เขาฟ้องได้ ออกใบอนุญาต สมมุติว่าพี่มาน้องมาขออนุญาตที่เทศบาลก่อสร้างบ้านใหม่ นายกใช้อำนาจในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศ 2522 ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารได้ จะมารื้อถอนอาคาร ก็ออกใบอนุญาตให้รื้อถอนอาคาร ฉะนั้นถ้าใครจะรื้อถอนอาคาร แล้วก็ไม่มาขออนุญาต ก็คือว่า ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ก็คือว่าเทศบาลมีอำนาจที่จะออกคำสั่งทางปกครองก็คือให้กับประชาชนก็คือ ให้ก่อสร้างบ้านใหม่ หรือถอนบ้าน ต่อเติมบ้าน ก่อสร้างอาคารพาณิชย์ในเขตเทศบาลนั้น นายกเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะคะ ใกล้จบแล้วค่ะ ต่อไปการกระทำทางกายภาพ โทษการกระทำทางปกครองนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างว่าอะไรคะ ถ้าเทศบาลขุดลอกคลองเอง เอาเจ้าหน้าที่ไปทำเอง ก่อสร้างถนนเองนะคะ เป็นการกระทำทางปกครองนะคะ อาจารย์บอกว่าการกระทำทางปกครอง เป็นการกระทำใดๆที่กฎหมายบัญญัติให้บริการประชาชน นี่เป็นเอามาจากบันทึกที่จดจากอาจารย์นะคะ การกระทำทางปกครอง เป็นการกระทำใดๆที่กฎหมายบัญญัติให้บริการประชาชนนะคะ ฉะนั้นจำได้ไหมบริการประชาชนตามกฎหมายมาตรา 50 ของเทศบาล ก็คือเรื่อง ช่างจำได้ไหมถ้าส่งเจ้าหน้าที่ไปทำเอง เป็นการกระทำทางปกครอง อาจารย์บอกต่อว่าถ้า เทศบาลทำเองไม่ได้จำได้ไหมคะ แล้วจ้างเอกชนทำจะเป็นคำสั่งทางปกครองทันที ก็ไปโปรยคำนิยามของคำสั่งทางปกครองว่าคำสั่งทางปกครองคืออะไรคะคำสั่งทางปกครองที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเอกชน ฉะนั้นการก่อสร้างถนนที่เทศบาลทำเองไม่ได้ เพราะมันใช้งบประมาณจำนวนมากใช้แรงงานคนจำนวนมาก ต้องจ้างบริษัท ABC เนี่ยเป็นสัญญาทางปกครองนะคะ 4 เรื่อง นะคะ ต่อไปเพื่อไปเร็วนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะผ่านหลักกฎหมายมหาชนแล้วตามอำนาจหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อเราก็มาจบที่เพื่อให้ไปถึงหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด เราก็มาเขียนอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดของเทศบาลก็คือมาตรา 50 วงเล็บ 1 ถึง 9 ถ้าจำไม่ได้ก็คือหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลนั้นๆนะถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ต่อไปเพื่อให้ไปถึงอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดแล้วทำไมคะก็ให้ไปสู่ประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ที่เทศบาลต้องทำตามมาตรา 50 วรรค 2นะคะมันจะบอกว่าเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนถ้าไปเปิดตัวพรบดูนะคะวรรค 2 ใช้ wording นั้นเลยค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนนะคะ นั่นแหละค่ะตรงนั้นลอกได้เลย ทีนี้ ในส่วนของการกำกับดูแลเทศบาลตำบลคืออะไร การกำกับดูแลของโครงสร้างใหญ่คือศาลใช่ไหมคะคืออำนาจตุลาการของเทศบาลตำบลก็คือนายอำเภอ ไล่ไปนะคะในเทศบาลตำบลเนี่ยนายอำเภอเป็นผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยในการกำกับดูแลเทศบาลตำบล แล้วก็กระทรวงมหาดไทยนี่การกำกับดูแลตรวจสอบถ่วงดุลนะคะแต่ถ้ามีเกิดกรณีข้อพิพาท ทั้ง4ตัวก็คือกฎ คำสั่งทางปกครองการกระทำทางปกครองสัญญาทางปกครองทั้ง4ตัวนี้จะไปเป็นคดีถ้าเป็นคดีข้อพิพาทก็จะเป็นคดีสู่ศาลปกครองอาจารย์บอกว่าศาลปกครองมีอำนาจหน้าที่อะไรคะอันนั้นแหละค่ะก็ไปเขียนเพิ่ม เนื่องที่ไปศาลปกครองเพราะว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่เกิดจากข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันเองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองกับหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชนฉะนั้นมันเลย4ตัวนี้ต้องไปศาลปกครองถ้ามีคดีพิพาท จบค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ